วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการโอนไฟล์ภาพนะครับ หรือไฟล์วิดีโอนะครับ จาก Casio ZR ยกตัวอย่างในตัวอย่างตัวนี้ก็จะเป็น ZR 50 นะครับ ZR 50 เข้าไปสู่ มือถือนะครับ หรือว่าอุปกรณ์พกพา ประเภท iPhone iPad Android นะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวที่โปรแกรมที่จะใช้คู่กับการโอนไฟล์เนี่ย จะชื่อว่า Exilim Remote นะครับ สัญลักษณ์มันจะเป็น ไขว้ขาวกับแดงนะครับ ไขว้ตัดกันนะครับ สัญลักษณ์นะครับตัว X นะครับ สีขาวกับสีแดงตัดกัน แล้วก็มีคำว่า Remote นะครับ Exilim Remote นะครับ ถ้าค้นใน App Store หรือว่าใน Play Store ก็ตามนะครับ ก็จะต้องใช้ยึดคำว่า Exilim นะครับ Exilim แล้วก็มีคำว่า Remote ตามหลังนะครับ ต้องย้ำนะครับ และสัญลักษณ์ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถใช้คู่กับตัว ZR50 ได้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมจะทำการ ถ่ายรูปเก็บตัวอย่างไว้ให้ดูนะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยผมจะถ่ายเป็น2รูปให้กันแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้ เห็นความแตกต่างว่าโอนภาพ2ภาพนี้เป็นยังไงนะครับ เราจะใช้โหมดอะไรก็ได้นะครับ ในด้านของตัว มือถือโทษทีครับของด้านตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องนี่เราใช้โหมดอะไรก็ได้นะครับ ตามแล้วแต่สถานการณ์หรือความต้องการของทางผู้ใช้เองนะครับ ในการโอนไฟล์เนี่ยจะโอนไฟล์หลังจากการที่ ตัวกล้องได้เก็บภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับระบบการกระบวนการในการถ่ายภาพนะครับ ผมจะถ่ายด้วย โหมดทั่วไปก่อนนะครับ 1 รูปนะครับ เป็นสี กล้องนะครับ TR สีเขียวนะครับ แล้วก็ถ่ายด้วยกล้อง อีกรูปหนึ่งนะครับ ถ่ายด้วย สีชมพูนะครับ เท่ากับว่าในกล้องตัวนี้นะครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็จะมีอยู่2รูปนะครับ จะมีอยู่2รูป ถ้าดูลักษณะก็จะมี2รูปนะครับ รูปจะเป็นสีเขียวหงายนะครับ แล้วก็ คว่ำจะเป็นสีชมพูนะครับ ทีนี้ในการโอนภาพเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกโอนได้นะครับ ทั้ง2แบบนะครับ โอนภาพก็คือโอนในลักษณะของการโอน ที่เราเลือกไว้นะครับ จะกี่ภาพก็ได้ตั้งแต่1ภาพ2ภาพ3ภาพ4ภาพ ขึ้นอยู่กับภาพที่เราเก็บไว้ในตัวกล้องนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือก จำนวนภาพที่ต้องการส่งได้นะครับ แต่ผมก็แนะนำว่าไม่ควรจะส่งทีละเยอะๆมากๆนะครับ ส่งทยอยส่งไปอาจจะ5ภาพ10ภาพ แล้วแต่ความสะดวกในการใช้งานจริงๆนะครับ ต้องการแชร์ เฉพาะกิจเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการโอนทั้งหมดเป็น100รูปอะไรพวกนี้นะครับ ผมแนะนำว่าใช้วิธีการต่อตรงกับทางคอมพิวเตอร์นะครับ หรือ ใช้การ์ดเนี่ยไปโอนผ่านตัว card reader เพื่อเข้าสู่คอมพิวเตอร์อีกครั้งหนึ่งจะดีกว่านะครับ ดีกว่าใช้ผ่าน Wi-Fi นะครับ ขั้นตอนแรกในการโอนนะครับ การโอนสมมุติว่าณปัจจุบันนะครับ ผมเปิดภาพขึ้นมานะครับ เห็นภาพแล้วว่าต้องการภาพนี้นะครับ ส่งเข้ามือถือนะครับ วิธีการคือให้กดที่เมนูนะครับ ปุ่มขวาด้านขวาล่างนะครับ ด้านมุมขวาล่างนะครับ กดที่เมนูคำว่าเมนูนะครับ กดเมนูนะครับ จะขึ้นมานะครับ ในบรรทัดที่2นะครับ เราใช้วิธีการคือกดที่ปุ่มใต้คำว่าปุ่มเซตเนี่ยมันจะเป็น กำหนดทิศทางในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ แล้วก็กดเลื่อนมาเป็นอันดับ 2 ว่า send to phone นะครับ send to phone พอ send to phone เสร็จแล้วนะครับ ตัวกล้องก็จะถามอีกว่าจะให้เลือกเป็นภาพที่เราอยู่ในกล้องหรือเปล่านะครับ จะให้เลือกภาพในกล้องหรือว่า จะเป็นส่งเฉพาะภาพใหม่เท่านั้นนะครับถ้าเรามีอย่างเช่น หลายรูปนะครับอยู่ในกล้องนะครับ เราก็สามารถกดตัวนี้ได้นะครับ ไม่ต้องส่งไฟล์ล่าสุดก็ได้นะครับ กดเข้าไปเห็นไหมฮะจะมีอยู่ 2 รูปให้เราเลือก ถ้าเราต้องการเลือกอะไรนะครับ เราก็กดคำว่าเซตนะครับ กดเซตเลือกหน้าภาพนั้นนะครับ เมื่อมันเลือกอยู่แล้วเรากดเซตยืนยันว่าเลือก นะครับ จากนั้นมันก็จะเลื่อนมาอีกภาพนึงก็กดนะครับ ถ้าเราต้องการยกเลิกเราก็กดเซตอีกครั้งนะครับ มันก็จะยกเลิกให้เห็นไหมฮะ คือกดเซตเพื่อเลือก กดเซตเพื่อเลือก หรือว่ากดเซตเพื่อยกเลิกบางรูปนะครับ จะส่ง 2 รูปรูปเดียวก็ได้นะครับ สมมุติว่าผมจะส่ง 2 รูปนะครับ ผมก็เลือกเซตรูปแรกเรียบร้อยนะครับ เลือกไปแล้วมันติ๊กถูกนะครับ เลือกรูปที่ 2 ติ๊กถูกอีกนะครับที่เซตนะครับ หลังจากที่เราเลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาที่คำว่าเมนูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อทำการยืนยันว่าจะส่งนะครับ เมื่อกล้องนะครับ ได้รับคำสั่งจากเราแล้วว่าต้องการจะส่งนะครับ กล้องจะทำการ สร้างนะครับ username ของ Wi-Fi ขึ้นมานะครับ เป็น Wi-Fi ที่ username ของมันเองอยู่แล้วนะครับ <coughs> username ก็คือ CR นะครับ ZR 50 นะครับ 929 BEB นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ลองมาดูในมือถือเรานะครับ ลองดูในมือถือเราว่าเราจะมีหา Wi-Fi นะครับ จุด Wi-Fi ดูนะครับ ผมขออนุญาตเข้าไปที่โหมด Wi-Fi เมื่อเข้าไปที่โหมด Wi-Fi แล้วจะเห็นไหมฮะ ZR 50 929 EB EB BEB นะครับ จากนั้นเราทำการ Connect ได้เลยครับ กดเลือก Connect นะครับ ถ้ากรณียังไม่ได้เคย Connect มาก่อนนะครับ ก็ให้ใช้ Password นะครับ Password ของที่เมื่อกี้ที่ในรูปจะเห็นว่ามีทั้ง username password มาให้ พอดีผมได้ทำการ connect ไปแล้วนะครับมันก็จะจำ password ให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เห็นไหมฮะเขาบอกว่าเมื่อกล้องได้รับการ connect เรียบร้อยแล้วนะครับ จะบอกว่าพร้อมที่จะโอนภาพแล้วนะครับ พร้อมที่จะโอนภาพแล้ว แล้วก็กลับไปนะครับที่ มือถือที่เป็นแอปเมื่อกี้แอปก็คือ App Exilim Remote นะครับ ผมกด Exilim Remote ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อทำการ Connect แล้วนะครับ มันก็ทำการ ตรวจสอบ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ จะโอนภาพที่1นะครับ ไปที่เครื่อง จากนั้นนะครับ ทั้งภาพที่ 1 ภาพที่2นะครับ ภาพที่ 1 ภาพที่ 2 ก็เข้าไปอยู่ในมือถือเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในด้านของที่เป็นโฟลเดอร์ Photo นะครับของตัวมือถือได้เลยนะครับ รูปจะอยู่ในมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับ รูปที่1นะครับ แล้วก็รูปที่2นะครับ ก็จะอยู่ในมือถือนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ก็อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โฟลเดอร์จริงๆแล้วจะอยู่ในอย่างใน Android นะครับ Android เนี่ยจะอยู่ที่ตรงโฟลเดอร์นะครับ Exilim Remote นะครับ เขาจะสร้าง Exilim Remote เข้ามาตัวหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะไปค้นภาพที่โอนทั้งหมดเนี่ยอยู่ใน Exilim Remote ตัวนี้ได้ทันทีนะครับ ถ้าเป็นในกรณีที่เป็น Android แต่ถ้าเป็นของ Google โทษทีครับ ถ้าเป็นของ Android อาจจะอยู่ใน Exilim Remote ที่โฟลเดอร์ที่สร้างไว้ในตัวเครื่องนะครับ ถ้าเป็นของ Apple นะครับ Apple เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มของที่เป็นCamera Roll นะครับ Camera Roll คือกลุ่มเก็บไฟล์ภาพกลางเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะดูภาพที่โอนทั้งหมดเนี่ยไปที่กลุ่มเก็บภาพกลางของทาง Apple อุปกรณ์ Apple ได้เลยทันทีนะครับ ถ้า ในส่วนของเป็นวิดีโอนะครับ เป็นวิดีโอใช้หลักการเดียวกันนะครับ หลักการเดียวกันว่าเราก็เลือกในส่วนเมื่อกี้นะครับ จะเห็นว่าถ้าเลือกแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกได้ กรณีว่าผมยกตัวอย่างว่าตรงนี้เป็นภาพวิดีโอนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นภาพถ่าย เราก็สามารถที่จะเลือกถ่ายส่งได้ทั้งวิดีโอแล้วก็ภาพถ่ายได้นะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยภาพวิดีโอเนี่ยก็ มีเงื่อนไขนิดนึงว่าจะไม่ควรเกิน 500 เมกะไบต์นะครับต่อการโอน 1 ครั้งนะครับ ภาพถ่ายก็ยังไงก็โอนได้ แต่ว่าผมไม่อยากให้ โอนทีจำนวนเยอะๆนะครับ เป็นการโหลดการทำงานของตัวภาครับ Wi-Fi นะครับ ภาคส่ง Wi-Fi นะครับ ก็ใช้โอนเท่าที่จำเป็นนะครับ เพื่อใช้ในการแชร์ไฟล์หรือว่า ส่งต่อนะครับในด้านความต้องการของลูกค้าเองนะครับ ของผู้ใช้เองนะครับ ครับผมถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยใดๆนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้าทางเว็บไซต์ของทางบริษัทได้นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับก็ขอบคุณมากครับผม